รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง ได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ 5G New Life New Change ประสบการณ์ใหม่ในยุคของเทคโนโลยีเครือข่ายไร้สาย ที่สามารถเชื่อมโยงกันได้แบบไร้ขีดจำกัด ด้วยเทคโนโลยี 5G ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์ เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการเดินทางและยานพาหนะ เทคโนโลยีที่จะพลิกโฉมเกษตรกรให้ก้าวเข้าสู่การเป็น Smart Farmer เทคโนโลยีที่จะทำให้การศึกษาเข้าถึงทุกคนทุกพื้นที่ เทคโนโลยีที่จะยกระดับกระบวนการการทำงานในภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจ เทคโนโลยีที่จะช่วยทำให้บ้านของเราเป็นมากกว่าบ้าน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่โลกในจินตนาการอีกต่อไป เรามาออกเดินทางไปท่องโลกเทคโนโลยีในยุค 5G นี้พร้อมๆกันครับ
5G New Life New Change โลกแห่งเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายที่สามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างไร้ขีดจำกัด วันนี้เรามาพบกับเรื่องราวของเทคโนโลยี 5G ที่ถูกนำมาพัฒนาร่วมกับอุปกรณ์ IoT เพื่อเปลี่ยนแปลงสำนักงานแบบธรรมดา ให้กลายเป็น Smart Office กันครับ สวัสดีครับมาริกา
สวัสดีค่ะ คุณวสินทร์ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ 5G Society ดิฉันมาริกา ตัวแทนจากโลกอนาคต วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนร่วมเดินทางและผจญภัยไปกับยุคของเทคโนโลยีเครือข่ายไร้สาย ที่สามารถเชื่อมโยงกันได้แบบไร้ขีดจำกัด รับส่งข้อมูลได้มากกว่าเดิม 10 เท่า เร็ว แรงกว่าเดิมถึง 100 เท่า และรองรับอุปกรณ์การใช้งานที่มากกว่า เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ในวันนี้คุณจะได้ออกเดินทางไปพบกับสำนักงานอัจฉริยะ หรือ Smart Office ที่มีการนำเทคโนโลยี 5G เข้าไปปรับใช้กับกลไกต่างๆ ภายในสำนักงาน ไม่ว่าจะเป็นการดูแลความเรียบร้อยของสถานที่ การวางแผนเพื่อจัดระบบการทำงานของบุคลากรภายในสำนักงาน รวมไปถึงการบริหารจัดการองค์กรของผู้บริหาร ด้วยศักยภาพการเชื่อมต่อของเทคโนโลยี 5G ทำให้สถานที่ทำงานกลายเป็นสถานที่ที่อำนวยความสะดวกให้แก่คนทำงาน และช่วยประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น คุณพร้อมที่จะออกเดินทางผจญภัยไปกับมาริกาแล้วหรือยังคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วก็มาร่วมเดินทางไปท่องโลก 5G Society พร้อมๆกันกับมาริกาได้เลยค่ะ
หากเอ่ยถึงคำว่า Smart Office ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะนึกถึงภาพหนังไซไฟเรื่องดัง ๆ ที่เมื่อตัวเอกเข้ามาถึงออฟฟิศแล้ว สามารถสั่งงานเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือเปิดไฟได้ด้วยเสียง หรือเพียงแค่ ปรบมือ หรือล้ำกว่านั้นก็คือทำงานโดยอัตโนมัติ วันนี้ผมมีตัวอย่างของสำนักงานอัจฉริยะ ที่เป็นสำนักงานในฝันของใครหลาย ๆ คน มาให้ชมกันครับ Smart Office คือออฟฟิศที่เอาเทคโนโลยีมาใช้เพื่อควบคุมความสะดวกสบายภายในออฟฟิศ เช่น สั่งเปิดปิดไฟได้จากโทรศัพท์มือถือ เปิดหรือปิดไฟอัตโนมัติเมื่อเข้ามาในออฟฟิศ สั่งให้แอร์ทำงานเป็นเวลา สั่งให้ระบบไฟฟ้าตัดหรือทำงานโดยอัตโนมัติ หรือแม้แต่ระบบความบันเทิงและระบบรักษาความปลอดภัยเป็นต้น โดยระบบต่างๆนั้น ผู้ใช้สามารถควบคุมได้ผ่านสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต จากที่ไหนก็ได้ทั่วโลก โดยผ่านระบบอินเทอร์เน็ต Smart Office จะเข้ามามีบทบาทเมื่อผู้ใช้ต้องการความสะดวกสบาย หากมีเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นสักหน่อย อะไรอะไรก็น่าจะดีขึ้น ซึ่ง Smart Office สามารถตอบโจทย์เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ ส่วนเทคโนโลยีนี้จะมีรายละเอียดอย่างไร และเทคโนโลยี 5G เข้ามาหนุนเสริมให้ระบบดังกล่าวสมบูรณ์มากแค่ไหนนั้น ช่วงหน้ามาริกาจะมาทำหน้าที่พาพวกเราไปหาคำตอบนี้พร้อมๆกันครับ
ในปัจจุบัน อาคารอัจฉริยะและ Smart Office กำลังกลายเป็นแหล่งกำเนิดนวัตกรรมที่เราสามารถเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงได้ทั่วโลก จะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
มาริกาครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากให้มาริกาช่วยอธิบายความหมายของ Smart Office ให้คุณผู้ชมเข้าใจครับ ว่าระบบนี้มีการทำงานอย่างไร
ด้วยความยินดีค่ะคุณวสินทร์ระบบทำการสืบค้นข้อมูล พบข้อมูลที่ต้องการค่ะ Smart Office ที่แท้จริงแล้ว มีแนวคิดหลักๆ ดังนี้ค่ะ 1. Smart Office ต้องมีบรรยากาศเป็นมิตร เพื่อช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับพนักงาน สร้างมุมสำหรับการพักผ่อน เสริมสิ่งแวดล้อมและบรรยากาศเหมาะสมกับการนั่งทำงาน เพราะในแต่ละวันเราต้องใช้เวลาอยู่ที่ทำงานมากกว่า 70% จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจัดสรรพื้นที่ให้มีบรรยากาศที่ผ่อนคลายมากที่สุดนั่นเองค่ะ 2. Smart Office ต้องสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว เพราะความคล่องตัวในการทำงานของคนในองค์กรเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้ใน Smart Office ก็คืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่มีเสถียรภาพสูง เพื่อให้พนักงานสามารถรับและส่งข้อมูลถึงกันได้อย่างรวดเร็วทันใจ รวมไปถึงระบบคลาวด์ที่ใช้ในการเก็บรักษาข้อมูล ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้จากทุกที่ ทุกเวลา ทั้งยังปลอดภัยต่อการเก็บรักษาข้อมูล จุดเด่นของ Smart Office คงหนีไม่พ้นเรื่องอุปกรณ์สำนักงานที่ทันสมัย และการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้อำนวยความสะดวก และเพิ่มความสบายให้กับการทำงาน อุปกรณ์สำนักงานอัจฉริยะจะเน้นไปที่ระบบอัตโนมัติทำให้สามารถสั่งการได้ผ่านเครือข่ายไร้สาย หรือเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ IoT ได้จากทุกที่แบบไม่มีข้อจำกัด เช่น การติดตั้งเครื่องฟอกอากาศไว้ภายในออฟฟิศ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น หรือหุ่นยนต์ถูพื้น ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่จะช่วยให้การดูแลทำความสะอาดสำนักงานทำได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น เครื่องตอกบัตรอัจฉริยะที่จะช่วยบันทึกเวลาเข้างานได้ด้วยระบบบลูทูธ Wi-Fi GPS หรือแม้กระทั่ง QR Code นอกจากนี้ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิดอัจฉริยะที่ทำให้เราสามารถดูภาพจากกล้องผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้ตลอดเวลา จอสมาร์ทและกระดานอัจฉริยะ เพราะอุปกรณ์ดังกล่าวมีฟังก์ชันที่สามารถสแกนหน้าจอและทุกสิ่งที่คุณเขียนเก็บไว้เป็นไฟล์ดิจิทัล หรือจะสั่งพิมพ์ออกมาก็สามารถทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น โปรเจคเตอร์ อุปกรณ์นี้ช่วยประหยัดทรัพยากร เพราะไม่ต้องปริ้นงานที่นำเสนอมาจัดทำเป็นเอกสารประกอบการประชุมให้เสียเวลา เครื่องปริ้นมัลติฟังก์ชันที่ผสานการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆเข้าไว้ด้วยกัน ทั้งเครื่องปรินเตอร์ เครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องแฟกซ์ และเครื่องสแกน แท่นชาร์จไร้สาย หรือ Wireless Charger สามารถชาร์จไฟได้เร็วขึ้น ช่วยให้ประหยัดทั้งเวลา และการใช้พลังงานไปได้พร้อมๆกันเลยล่ะค่ะ
มาริกาครับ พอจะเปรียบเทียบข้อแตกต่างและความคุ้มค่าที่เราจะได้รับ ระหว่าง Smart Office กับระบบสำนักงานแบบเดิม ให้คุณผู้ชมทราบได้ไหมครับ
ด้วยความยินดีค่ะคุณวสินทร์ระบบทำการสืบค้นข้อมูล พบข้อมูลที่ต้องการค่ะ รูปแบบของ Smart Office หรือสำนักงานอัจฉริยะจะแตกต่างกับสำนักงานในรูปแบบเดิมๆค่อนข้างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเรียงของโต๊ะทำงาน ที่มีการออกแบบให้พนักงานนั่งทำงานรวมกันเป็นกลุ่ม จัดวางตำแหน่งของแต่ละแผนกที่เกี่ยวข้องกันให้อยู่ใกล้กัน สามารถประสานงานกันได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น ในขณะที่ด้านระบบข้อมูลงานต่างๆ ก็จะมีการจัดสรรที่เป็นระเบียบ และโดยมากจะเก็บเป็นไฟล์ในรูปแบบดิจิทัล ลดปัญหาเรื่องการใช้เอกสารเพื่อลดการใช้กระดาษ หมึกพิมพ์ อีกทั้งยังช่วยให้ผู้ทำงานค้นหาข้อมูลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ทำให้ทุกๆมุมของสถานที่สามารถทำงานได้ รวมไปถึงการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการทำงานมากขึ้น และลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะสำนักงานแบบเดิมๆส่วนใหญ่จะมีการใช้ประโยชน์ของพื้นที่น้อยกว่า 50% แต่เมื่อปรับเปลี่ยนมาเป็น Smart Office แล้ว ก็จะช่วยลดต้นทุนในส่วนของพื้นที่ได้ดียิ่งขึ้น อาจกล่าวได้ว่า Smart Office หรือสำนักงานอัจฉริยะ ถือเป็นโซลูชันที่ยั่งยืนและยาวนาน เพราะนอกจากจะช่วยให้สภาพแวดล้อมดีขึ้นแล้ว ยังเพิ่มความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับพนักงาน มีอุปกรณ์สำนักงานที่ได้รับการออกแบบตามสรีรศาสตร์ มีพื้นที่ผ่อนคลายความเครียดระหว่างวัน มีการปรับอุณหภูมิที่เหมาะสม และเพิ่มคุณภาพอากาศจากต้นไม้ ที่สำคัญเลยคือ Smart Office หรือสำนักงานอัจฉริยะ มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้มากขึ้น เช่น อุปกรณ์ที่มีการเชื่อมต่อด้วยระบบ IoT หรือการทำงานผ่านโทรศัพท์มือถือ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และสร้างความยั่งยืนต่อสภาพแวดล้อม เป็นต้นค่ะ
แล้วเทคโนโลยี 5G มีการทำงานหนุนเสริมกระบวนการดังกล่าวอย่างไรบ้างครับ
ด้วยความยินดีค่ะคุณวสินทร์ระบบทำการสืบค้นข้อมูล พบข้อมูลที่ต้องการค่ะ ปัจจุบันหลายองค์กรให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสำนักงานอัจฉริยะ หรือ Smart Office เพื่อตอบรับกระแสในยุคดิจิทัล ประกอบกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ทำให้เรื่องของ Workplace เป็นเรื่องที่สำคัญ ผู้บริหารองค์กรมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องวางแผนรับมือ เพื่อให้ธุรกิจสามารถดำเนินต่อไปได้ โดยแนวทางที่หลายองค์กรปรับใช้ คือการนำเทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการในพื้นที่ต่างๆของสำนักงาน อย่างเช่น ห้องประชุม พื้นที่ทำงานส่วนกลาง หรือ Hot Desk Booking รวมไปถึงการนำเซ็นเซอร์ต่างๆเข้ามาใช้ ซึ่งในการเลือกระบบที่เข้ามาใช้งานนั้น ล้วนตอบโจทย์ตั้งแต่ระดับพนักงานไปถึงระดับผู้บริหารที่ต้องการข้อมูลสำคัญ เพื่อมาใช้ประกอบการตัดสินใจ ปัจจุบันการทำงานของคนรุ่นใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นั่นคือมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยหนุนเสริมการทำงานมากขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน ระบบการทำงานไร้สายยังมีการพัฒนามากกว่าเดิม ดังนั้นก่อนที่จะพูดถึงคุณสมบัติที่โดดเด่นของเทคโนโลยี 5G ที่เข้ามาหนุนเสริมกระบวนการทำงานของ Smart Office เรามาดูพัฒนาการของเทคโนโลยีไร้สายในแต่ละยุคกันก่อนนะคะ เริ่มจากยุคแรก 1G ที่เรายังพูดคุยกันด้วยเสียงผ่านโทรศัพท์มือถือในระบบอนาล็อก ต่อมาในยุค 2G ก็เริ่มมีการพัฒนารูปแบบ เป็นการส่งข้อความภาพหากัน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ MMS เมื่อเข้าสู่ยุค 3G ก็เกิดจุดเปลี่ยนสำคัญ นั่นคือเราสามารถเชื่อมต่อและเล่นอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือได้ด้วยความเร็วที่สูงขึ้น เพราะระบบนี้มีคลื่นความถี่อยู่ระหว่าง 220 กิโลบิตถึง 422 เมกะบิต จนเข้าสู่ยุค 4G ที่เราสามารถดูภาพและเสียง หรือภาพยนตร์ในระบบออนไลน์ได้ เนื่องจากมีความเร็วเพิ่มมากขึ้นหลายระดับให้เลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็น 4G LTE ที่มีความเร็วประมาณ 100 เมกะบิต LTE Advanced ที่มีความเร็วอยู่ที่ประมาณ 1 กิกะบิต และเมื่อก้าวเข้าสู่ยุค 5G คุณก็สามารถใช้เทคโนโลยีไร้สายได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะเทคโนโลยี 5G มีการตอบสนองไวขึ้น สามารถสั่งงานและควบคุมสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว สามารถดำเนินงานได้ทันที เพราะมีความหน่วงต่ำ ตอบสนองได้ไวถึง1ส่วนพันวินาที ทั้งนี้เทคโนโลยี 5G ยังมีความถี่ให้เลือกใช้งานได้มากกว่า เพราะเทคโนโลยี 5G สามารถใช้งานคลื่นความถี่ได้จนถึง 30 กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นย่านความถี่ใหม่ที่ไม่เคยมีการใช้งานมาก่อน และสุดท้ายนั่นก็คือคุณสมบัติในการรองรับการใช้งานที่มากกว่า สามารถรองรับจำนวนผู้ใช้งานเพิ่มขึ้น 10 เท่า จากที่สามารถรองรับการเชื่อมต่อกับคนได้ราว 100,000 คนต่อพื้นที่ 1 ตารางกิโลเมตร ก็กลายเป็น 1 ล้านคนต่อพื้นที่ 1 ตารางกิโลเมตรเลยละค่ะ ดังนั้นเทคโนโลยี 5G จึงเข้ามาช่วยพัฒนาศักยภาพของระบบการทำงานของสำนักงานอัจฉริยะหรือ Smart Office ให้สามารถใช้งานได้จริง และอำนวยความสะดวกมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากการพัฒนาดังกล่าว มีเรื่องใดบ้างครับ
ด้วยความยินดีค่ะคุณวสินทร์ระบบทำการสืบค้นข้อมูล พบข้อมูลที่ต้องการค่ะ ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากการพัฒนาระบบด้วยการนำเทคโนโลยี 5G มาปรับใช้มีดังนี้ค่ะ 1. ทำให้ระบบการบริหารจัดการพื้นที่ทำงานส่วนกลางถูกนำมาใช้มากยิ่งขึ้น ช่วยให้ผู้บริหารสามารถตัดสินใจแนวทางต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Workplace ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำมากยิ่งขึ้น 2. เทคโนโลยี 5G ทำให้ระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะหรือ IoT Sensor ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น 3. ช่วยให้เกิดการวิเคราะห์การใช้พื้นที่ทำงาน หรือ Meeting Room Booking ที่สามารถบันทึกการใช้งาน หรือ Workplace Analytics ของห้องประชุมในสำนักงานของคุณได้อย่างละเอียด ทำให้คุณมีข้อมูลจากพฤติกรรมจริงในออฟฟิศ และนำมาสู่การปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ 4. ช่วยให้การใช้งานผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เท่ากับว่าพนักงานสามารถเข้าถึงระบบการบริหารจัดการพื้นที่ทำงานส่วนกลาง หรือระบบจองห้องประชุมผ่านโทรศัพท์มือถือได้ ส่งเสริมความกระตือรือร้นให้พนักงานทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ออฟฟิศรูปแบบเดิมๆ เป็นรูปแบบที่มีโต๊ะทำงาน มีฉากกั้นที่วางเป็น pattern พร้อมเอกสารกองโตวางเต็มโต๊ะ ดูแล้วน่าอึดอัด การนำเทคโนโลยี 5G มาปรับใช้ใน Smart Office เช่น ระบบคลาวด์ในการเก็บรักษาข้อมูลแทนการใช้กระดาษ การใช้ Smart Device เพื่อความสะดวกสบายในการทำงาน รวมไปถึงการนำ IoT มาปรับใช้ สามารถช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับการทำงานภายในออฟฟิศ เพราะช่วยประหยัดแรงและเวลา ทั้งยังช่วยให้พนักงานสามารถทำงานได้อย่างสบายและมีความสุข รวมถึงผู้บริหารสามารถที่จะควบคุมและบริหารองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะในวันนี้เรามีเทคโนโลยีของ 5G นั่นเองครับ
Smart Office ไม่เพียงแต่เป็นการนำความท้าทายมาสู่เจ้าขององค์กรและผู้ทำงานในยุคดิจิทัล แต่ยังเป็นการเพิ่มโอกาสและเพิ่มศักยภาพความสามารถในการบริหารจัดการองค์กร ของผู้ประกอบการในการจัดการพื้นที่ใช้สอยภายในสำนักงาน รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อให้บุคลากรที่ทำงานภายใต้ระบบ Smart Office สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประหยัดเวลาในการทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ คุณวสินทร์ต้องการให้มาริกาช่วยเหลือเรื่องใดเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
เทคโนโลยี 5G เข้ามามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาให้เกิดระบบการทำงานที่ทันสมัย ช่วยให้ผู้คนสามารถสื่อสารได้ดียิ่งขึ้น ทำให้การทำงานภายในองค์กรมีความรวดเร็ว ทั้งยังอำนวยความสะดวกให้กับผู้ทำงานและเจ้าขององค์กร คุณวสินทร์และคุณผู้ชมที่ชมอยู่ ก็สามารถนำระบบนี้ไปปรับใช้ภายในองค์กร เพื่อพัฒนาองค์กรให้ก้าวหน้า ลดการใช้พลังงาน ทรัพยากร และลดค่าใช้จ่าย ที่เกินความจำเป็นในหลายๆ ส่วนได้เช่นกันนะคะ
ขอบคุณมากครับมาริกา
ด้วยความยินดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับโลก 5G Society สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือการผจญภัยในโลก 5G ร่วมกับผมและมาริกา Smart Office ที่ทำงานอัจฉริยะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Smart Office ไม่ได้แค่สร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานให้กับผู้คนในสำนักงานเท่านั้น แต่ยังอำนวยความสะดวกในการบริหารจัดการองค์กร ศักยภาพในการเชื่อมต่ออุปกรณ์จำนวนมากพร้อมกันในพื้นที่เดียวกันของเทคโนโลยี 5G ช่วยทำให้ Smart Office ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบ และนี่คือเทคโนโลยีที่จะทำให้ชีวิตของเราในวันนี้ เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า 5G New Life New Change พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ พบกับ Smart Education ตัวอย่างห้องเรียนอัจฉริยะที่ใช้เทคโนโลยี VR ในการทดลองวิชาเคมี และการเรียนการสอนในพื้นที่ห่างไกลแบบเรียลไทม์ด้วยการส่งภาพโฮโลแกรม จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตาม